สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอความรู้เบื้องต้นว่าทำไมประเทศไทยยังมีโอกาสมีปิโตรเลียมแหล่งใหญ่หากมีการผลักดันให้ได้รับการพิสูจน์ครับ ต้นครับผม Arak Sangsomphong นักวิจัยทางด้านธรณีวิทยาโครงสร้างครับ อขอเริ่มต้นอธิบายจากภาพนี้นะครับภาพนี้คือแผนที่ลักษณะภูมิศาสตร์กับแหล่งปิโตรเลียมที่มีในประเทศไทยตำแหน่งดาวสีแดงคือแหล่งก๊าซธรรมชาติและดาวสีน้ำเงินคือแหล่งน้ำมันครับ จากแผนที่นะครับจะเห็นได้ว่าปัจจุบันประเทศไทยมีแอ่งปิโตรเลียมอยู่สองรูปแบบด้วยกันรูปแบบแรกคือแอ่งปิโตรเลียมที่เป็นวงสีดำจะพบได้ในตอนกลางของประเทศตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางและพื้นที่ทะเลอ่าวไทยครับ ส่วนรูปแบบที่สองคือวงสีแดงเป็นแอ่งก๊าซธรรมชาติในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งเกิดขึ้นจากกระบวนการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกตั้งแต่เมื่อสามร้อยล้านปีก่อนส่งผลให้เกิดแอ่งตะกอนที่มีก๊าซธรรมชาติที่มีศักยภาพการผลิตต่อหลุมที่สูงเนื่องจากเป็นแอ่งตะกอนที่เกิดจากตะกอนทะเล แต่เนื่องจากแอ่งก๊าซธรรมชาติในพื้นที่ภาคอีสานเป็นแอ่งตะกอนที่มีอายุเก่าถึงสามร้อยล้านปีทำให้ถูกกระทำจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกในอีกหลายยุคจนเหลือแหล่งก๊าซธรรมชาติที่ผลิตได้เฉพาะในบริเวณของ ขอบแอ่งที่ไม่ลึกมากเท่านั้นครับ ส่งผลให้มีพื้นที่ศักยภาพผลิตก๊าซธรรมชาติได้น้อยมากในพื้นที่ภาคอีสาน ถึงแม้ จะผลิตต่อหลุมได้สูง จากนั้นนะครับ ธรณีวิทยาโครงสร้างสามร้อยล้านปีของแผ่นเปลือกโลกยัง จากยังเคลื่อนตัวทำให้เกิดธรณีวิทยาโครงสร้างในอีกหลายยุคด้วยกันมีตั้งแต่สองร้อยห้าสิบล้านปีสองร้อยล้านปี หนึ่งร้อยล้านปีและสุดท้ายที่สี่สิบล้านปี ผมขอข้ามมาอธิบายโครงสร้างสี่สิบล้านปีเลยนะครับ เพราะเกี่ยวเกี่ยวกับการเกิดแอ่งตะกอนที่ประเทศไทยสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเป็นหลักอยู่ในปัจจุบัน ในช่วงสี่สิบล้านปีนี้นะครับการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกทำให้เกิดแอ่งตะกอนทางน้ำบนบกซึ่งไม่ใช่แอ่งตะกอนทะเลเหมือนอย่างภาคอีสานนะครับ ทำให้มีลักษณะเป็นแหล่งปิโตรเลียมที่มีชั้นกักเก็บขนาดเล็ก จึงมีความสามารถในการผลิตต่อหลุมได้ต่อหลุมได้ต่ำ จนผลิตได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการภายในประเทศในส่วนของแหล่งน้ำมันครับ แต่ในส่วนของก๊าซธรรมชาติถึงแม้จะมีเพียงพอแต่ก็มีการจัดการโครงสร้างราคาให้เสมือนขาดแคลนก๊าซธรรมชาติจากการจัดการโครงสร้างราคากับแก๊สและพูลแก๊สที่ไม่เป็นธรรมกับประชาชนครับ จากนั้นครับกลับมาที่ธรณีวิทยาโครงสร้างต่อนะครับ อนอกจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกในช่วงสี่สิบล้านปีจะทำให้เกิดแอ่งปิโตรเลียมในบริเวณภาคกลางของในบริเวณตอนกลางของของประเทศแล้วยังเป็นที่ยอมรับจากนักธรณีว่ายังทำให้เกิดการยกตัวของที่ราบสูงโคราชด้วยเช่นกันนะครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่ธรณีวิทยาอายุสองร้อยล้านปี ก็เป็นที่ยอมรับของนักธรณีวิทยาเช่นกันว่าในช่วงเวลานี้นะครับมีการยกตัวอย่างรุนแรงจากการสะสมตัวของตะกอนทะเลมาเป็นที่ราบสูงโคราชในระยะเริ่มแรกครับ แต่นะครับแต่ไม่มีคนสนใจศึกษาว่าจะเกิดธรณีวิทยาโครงสร้างในแอ่งตะกอนในในบริเวณตอนกลางของประเทศเหมือนอย่างช่วงในช่วงสี่สิบล้านปีหรือไม่ครับ จนผมนะครับได้เข้ามาศึกษาข้อมูลธรณีฟิสิกส์และ ธรณีฟิสิกส์ที่เป็นความเข้มข้นสนามแม่เหล็กนะครับและกับข้อมูลความเข้มข้นแรงโน้มถ่วงนะครับ จนศึกษาร่วมกันกับข้อมูลของธรณีวิทยาอายุหินอัคนีบาดาลที่เกิดการแทรกตัวขึ้นมาตามโครงสร้างดังกล่าวนะครับจนทำให้เราบังเอิญค้นพบร่องรอยโครงสร้างธรณีวิทยาโครงสร้างที่สามารถทำให้เกิดโครงสร้างแอ่งตะกอนอายุสองร้อยล้านปีได้ครับ และมีโอกาสจะเป็นแอ่งตะกอนทะเลที่ไม่เคยสำรวจปิโตรเลียมมาก่อนซึ่งปิโตรเลียมแหล่งใหญ่ทั่วโลกก็เกิดจากการสะสมตัวของของตะกอนทะเลเช่นกันครับ นี่นะครับจึงเป็นโอกาสของประเทศไทยที่จะมีโอกาสมีปิโตรเลียมแหล่งใหญ่ โดยอาจมีพื้นที่รวมกันได้กว่าหกล้านไร่ทั้งนี้นะครับไม่รวมพื้นที่ใน พื้นที่ทะเลอ่าวไทยที่เรายังไม่มีข้อมูลครับ เรื่องนี้นะครับผมได้ติดต่อนำเสนอต่อฝ่ายการเมืองแล้วแต่ด้วยการมีรัฐบาลผสม ทำให้สถานะการเมืองปั่นป่วนไม่มั่นคง จนทำให้เราไม่สามารถเริ่มกระบวนการได้ สุดท้ายนี้นะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ จึงขอให้คนไทยทุกท่านโปรดเลือกพรรคที่มีโอกาสเป็นรัฐบาลพรรคเดียวที่มั่นคงได้ เพื่อที่จะผลักดันการหาปิโตรเลียมใหม่ๆให้กับประเทศเกิดขึ้นให้ได้ครับ เพราะ เราอาจจะต้องใช้เวลา สามถึงห้า ปีกว่าจะรู้ผล ว่าเราจะมีต้นทุนตรงนี้มาเปลี่ยนแปลงประเทศให้เจริญก้าวหน้าทันเกมเศรษฐกิจโลกในการเปลี่ยนผ่านสู่การใช้พลังงานสะอาดได้หรือไม่ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละ เวลารับฟังและตั้งใจฟังจนจบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ